สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ต่ายคนเลี้ยงวัวนะคะ มาพาพี่น้องมาฮู้จักการผสมเทียมนะคะ การผสมเทียมคือหยังนะคะพี่น้อง การผสมเทียมก็คือการรีดน้ำเชื้อของสัตว์พ่อพันธุ์นะคะ แล้วนำมาฉีดเข้าในอวัยวะเพศของสัตว์โตเมียนะคะ ที่แสดงอาการเป็นสัดนะคะ และเฮ็ดให้เกิดการตั้งท้องขึ้นมานะคะ แล้วก็คลอดออกมาตามปกตินะคะมื้อนี้นะคะ หมอเพิ่นก็มาผสมเทียมให้งัวแม่ต่ายพอดีนะ แม่ต่ายก็เลยได้ภาพมาฝากพี่น้องนะคะ การผสมพันธุ์ของงัวเฮานะคะ คันผสมเทียมนะคะงัวเฮาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ระยะเวลานะคะในการเหมาะสมในการผสมเทียมนะคะพี่น้อง งัวตัวเมียนะคะที่เพิ่นจะพร้อมผสมนะคะพี่น้อง จะมีเวลาของเพิ่นอยู่นะคะ ก็คือ 12 ถึง 18 ชั่วโมงนะคะ ก็คือว่าประมาณว่าคันงัวเฮาเป็นสัดยามเช้านะคะ เวลาผสมก็จะเป็นตอนแลงนะคะคันเป็นสัดยามแลง เวลาเหมาะสมก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ หรือว่าเฮาสังเกตก็ได้นะคะ เวลางัวที่เพิ่นเป็นสัดนะ เพิ่นก็จะกระวนกระวายแหน่จักหน่อยเนาะแล้วก็เพิ่นก็จะปีนตัวอื่นนะคะ ในช่วงที่เพิ่นปีนตัวอื่นอยู่นั่นก็บ่ทันต้องผสมนะคะพอเพิ่นสงบลงแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผสมนะคะ เพิ่นจะยืนนิ่งนะคะ พี่น้อง เพิ่นจะยอมให้ตัวอื่นปีน นั่นเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ ประโยชน์ของการผสมเทียมนะคะ พี่น้อง เราสามารถเลือกพ่อพันธุ์ได้เองนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะพ่อพันธุ์มีเยอะแยะนะคะ KF 31 CY 096 KF 68นะคะ อย่างตัวนี้ที่เห็นนะคะ เป็นผลงานของ KF 31นะคะ คือว่าเฮามักพ่อตัวใดนะคะเฮาก็เลือกเอาพ่อตัวนั้นนะคะอย่างตัวน้อยนี่นะคะก็เป็นลูกของ KF 68นะคะ พี่น้องนี่นะคะ ตัวน้อยๆนี่นะคะกำลังออกมานะคะก็งามนะคะ พี่น้อง เวลาเราใส่งัวเลือดร้อยเข้าไปนะคะ มันก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์งัวที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ ให้เป็นสายพันธุ์ที่มีเลือดสูงขึ้นนะคะ รูปร่างก็จะดีขึ้นนะคะ พี่น้อง ข้อดีข้อต่อไปนะคะก็การผสมพันธุ์นะคะคันงัวเฮาแม่น้อยนะคันเฮาผสมเทียมมันก็จะปลอดภัยต่องัวเฮานะคะ การผสมโตนี่บางเทื่อคันแม่งัวเฮาน้อยๆนะคะ เอาพ่อใหญ่ๆมาผสมจั่งซี้อาจจะเฮ็ดให้งัวแม่ของเฮานั่นเจ็บก็ได้นะคะ พี่น้อง มันก็จะเกิดการปลอดภัยจั่งซี้นะคะคันเฮาผสมเทียมนะ นี่เป็นความรู้นะคะ เรื่องการผสมเทียมนะคะ การเลือกพ่อพันธุ์ต่างๆก็แล้วแต่ผู้มักนะคะพี่น้อง KF 68 KF 31นะคะ CY 096นะคะ ตอนนี้คือแถวบ้านแม่ต่ายน่ะ คือคนนิยมหลายนะคะ ตลาดงัวจั่งซี้ก็นำหากันหลายนะคะ คันทายาทสีแดงๆจั่งซี้นะคะ งามๆจั่งซี้ก็จะขายง่ายขายดีนะคะ ตลาดต้องการนะคะพี่น้อง งัวที่พี่น้องเห็นนะคะ เป็นงัวฟาร์มพ่อเกตนะคะ ที่เพิ่นใส่ KF 68นะคะ ตัวนี้คือ KF 68นะคะ เจ้ากาเลสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น KF 31นะคะ พี่น้องนี่นะคะ งัวอยู่นี่นะคะ พี่น้องมีแต่โตงามๆเลยนะคะ ได้พ่อเกือบเบิดนะคะ พี่น้องเพิ่นผสมเทียมนี่นะคะ จั่งใดก็พิจารณากันเบิ่งนะคะ พี่น้องมักโตก็ผสมโตนะคะ มักผสมเทียมก็ลองผสมเบิ่งนะคะ จั่งใดก็สุดแล้วแต่คนเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ จั่งใดคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ